Theycallmemeaow.
ช่วง FanArts โอ้โหวันนี้นะครับผมมาแปลกๆแบบเหงาๆเพราะว่าวันนี้พี่เศร้ามาแค่ตัวเดียวเนี่ยกังฟูไม่สบายก็เลยพักอยู่ข้างล่างวันนี้พี่เลยขออนุญาตมาคนเดียวนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาเลยดีกว่าภาพแรกโอ้โหอันนี้มันกังฟูใช่หรือเปล่าครับโอ้โหน้องทำไมระบายสีได้เนียนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรในเทคนิคอย่างเงี้ยแต่พี่คิดว่าน่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือเปล่านะโอ้โหหนวดนี่เส้นเบ้อเริ่มเลยนะพี่ชอบมากๆเลยสุดยอดต่อไปเอ้ยนี่มันกังฟูเวอร์ชันผู้หญิงนี่นะเขาเขียนว่าอะไรนะอาจวาดไม่สวยเพราะใช้นิ้ววาดครับโอ้โหทั้งหมดนี่คือใช้นิ้ววาดเหรอครับโอ้โหนี่มันสวยนะเนี่ยใครบอกว่าไม่สวยแหละกังฟูต่อไปโอ้โหอันนี้มันนักเรียนสองพี่น้องนะครับผมพี่ชายนี่คือพี่ใช่ไหมส่วนน้องสาวก็คือกังฟูโอ้โหกระโปรงนี่ยาวเลยนะเนี่ยไม่ทราบว่าน้องสองคนเนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนไหนล่ะต่อไปเฮ้ยโอ้ยอันนี้เขาวาดได้เหมือนมากๆเลยนะเนี่ยกังฟูไม่ใช่ผู้หญิงเขาเขียนว่าพี่เส้าฟูกลายเป็นผู้หญิงส่วนพี่ก็บอกว่างั้นกังฟูห้ามคุยกับผู้ชายที่ไหนและห้ามแต่งตัวโป๊ะใครจีบพี่ฆ่าตายแน่โอ้ยทำไมขนลุกอ่ะโอ้โหแต่ก็วาดได้สวยมากๆเลยนะพี่ชอบแต่ว่ามันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะต่อไปโอ้โหหล่อมาดเข้มอย่างเงี้ยจะเป็นใครไปได้ล่ะครับนอกจากพี่นั่นเองโอ้โหสุดยอดเลยน้องทำไมน้องวาดคนได้หล่อขนาดนี้ถ้าเกิดพี่เป็นคนเนี่ยพี่ต้องหล่อแบบนี้แน่ๆเลยใช่ปะต่อไปครับโอ้โหอันนี้ผมยาวสีเหลืองน่าจะเป็นกังฟูหรือเปล่าทำไมถึงทำหน้าเข้มอย่างนั้นน่ะเขาเรียกว่าสวยแบบลึกลับใช่หรือเปล่านะต่อไปโอ้โหอันนี้ครับเขาวาดด้วยปากกาหรือเปล่าอ๋อมีปากกาแล้วก็มีสีไม้โอ้โหดูสิครับมีอ c เซสซอรี่ก็คือแว่นตาปลาทูดิบแล้วก็ขนมแมวเลียอันนี้คือเส้าจูใช่หรือเปล่านะเออเส้าจูทำไมทำหน้าเศร้าอย่างนั้นล่ะวาดโดยน้องปวันวงสำลิดโอ้โหถ้าเกิดอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะต่อไปโอ้โหอันนี้มันสีสันสดใสพี่เป่าเป้ยเลยก็ครอบครัว Theycallmemeaow นะมีพี่มีกังฟูแล้วก็ตากล้องใช่เปล่าโอ้โหตากล้องนี่ทำตาลูกหัวใจเลยนะเนี่ยต่อไปโอ้โหนี่มันพี่เศร้านี่นะพี่เศร้าครึ่งหน้าเหรออ๋อใส่หน้ากากใช่ป่ะเขาเรียกว่าหน้ากากปิดจมูกแล้วก็หน้ากากปิดตาเฮ้ยไม่ทราบว่าตาข้างขวาพี่ไปโดนอะไรมาเหรอทำไมต้องปิดตาด้วยอ่ะต่อไปโอ้โหอันนี้คือการ์ตูนสีช่องนะครับผมมีกังฟู <laughs> ครอบครัวกังฟูครอบครัวเส้าหลินแล้วก็พี่ปอเป้ยแล้วก็ตากล้องใช่ป่ะแล้วก็ข้างล่างอะไรอ่ะโอ้ยนั่นมันคนมีกล้ามนี่นะแล้วก็มีผู้หญิงกรีดกราดเอ้ยน่ารักอ่ะต่อไปครับโอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าระบายด้วยดินสอนะแต่ว่าไม่ได้ลงสีนะสิถ้าเกิดลงสีนะพี่ว่าภาพนี้ต้องเป็นภาพวาดที่สวยมากๆแน่ๆเลยนะโอ้โหเสียดายเขาหน้าเนี่ยลงสีมาให้พี่ดูหน่อยได้ป่ะพี่อยากเห็นจริงๆนะเนี่ยภาพนี้สวยจริงๆเลยดูสิ skill การวาดนะโอ้โหได้เป๊ะมากเลยนะทั้งโครงหน้าแล้วก็รูปรูปหน้าของแต่ละคนเนี่ยสวยหล่อกันทุกคนเลยนะพี่ชอบจังเลยอ่ะต่อไป จุจุจุอย่าพูดดังนะเพราะว่าเรียกกังฟูกำลังแอบกินขนมพี่นะเออเฮ้ยกังฟูทำไมวาดได้สวยอย่างนี้ล่ะครับโอ้โหดูสีเหลืองทั้งภาพเลยเหลืองอ๋อยเลยอะต่อไปโอ้โหอันนี้มันพี่นี่นะพี่กำลังหลับอยู่ละขอกฟรี โอ้ยโอ้ยโอ้โหน้ำลายไหลตั้งสุด มีใครเห็นหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยพี่กำลังอู้งานอยู่นะอย่าบอกใครเชียวต่อไปหวัดดีเส้าจูเองโอ้โหเส้าจูเท่มากๆเลยครับใส่แว่นตาดำด้วยวันนี้เราจะมาคุยเรื่องทำไมเส้าจูไม่มีขาเออนั่นน่ะสิพี่ก็สงสัยว่าทำไมเส้าจูถึงไม่มีขาเออตากล้องบอกว่าอยากเป็นจุดเด่นกับเขาจังและข้างล่างก็มีปลาทูดิบตั้งสามตัวแล้วก็มีพี่แล้วก็มีกังฟูด้วยนะต่อไปอันนี้คือน้องเขาวาดผ้าเช็ดพื้นมานะครับเฮ้ยจะบ้าหรือไงอันนี้มันกังฟูนี่นะโอ้โหพี่ก็นึกว่าผ้าคีริ้วแต่ก็น่ารักนะพี่ชอบเออพี่แค่ล้อเล่นเพราะว่าพี่อยากล้อกังฟูนะฮะต่อไปเขาบอกว่าฝึกทำนะครับโอ้โหนี่ขนาดฝึกแล้วครับเนี่ยพี่ว่าน้องเป็นคนที่มีจินตนาการมากๆเลยนะตอนนี้พี่กับกังฟูกำลังนั่งปิกนิกอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็มีตากล้องแล้วก็เออคนวาดบอกว่าเลิกทะเลาะกันได้แล้วเอ้ยพี่ทะเลาะกับกังฟูอยู่เหรอสงสัยจะแย่งขนมแมวกันหรือเปล่านะต่อไปโอ้โหอันนี้คือระบายสีไม้ใช่ปะครับแล้วก็วาดด้วยดินสอด้วยแหละมาเปล่าที่เกาะคาบ้านพึ่งอ๋อน้องชวนพี่เที่ยวเหรอครับไปสิน้องออกค่ารถให้พี่นะเดี๋ยวพี่ไปเลยต่อไปเฮ้ยเขาเขียนว่าอะไรเนี่ยซกอกพี่เศร้าไหมโอ้โหอกกล้ามแน่นๆอย่างเงี้ยใครไม่ซกก็บ้าแล้วครับโอ้โหพี่หล่อจะตายนะน้องใช่ป่ะใช่เปล่าต่อไปครับโอ้โหเขาเรียกผมว่าแมวมีใครบ้างเนี่ยมีกังฟูโอ้โหตากล้องตัวจิ๋วแล้วก็พี่เปเป้แล้วก็มีพี่ด้วยใช่ป่ะส่วนคนวาดก็นั่งอยู่ข้างๆนั่นไงเฮ้หวัดดีครับขอบคุณมากเลยนะวาดสวยจังเลยอะต่อไปโอ้โหอันนี้สุดยอดเลยครับเอ้ยกังฟูจะร้องทำไมเนี่ยพี่แค่ไม่ให้ขนมกินแค่นิดเดียวเองกลับบ้านไปก็ได้กินแล้วนะอดทนหน่อยเออพี่เป็นพี่น่ะต้องให้พี่กินก่อนเข้าใจป่ะกังฟูต่อไปโอ้โหเขาบอกว่าครอบครัวแสนสุขแล้วก็มีปลาทูดิบมีกังฟูมีเส้าหลินมีพี่ป๋อเป้ยด้วยนะแล้วก็มีตากล้องเส้าจูครบเลยนะครับขอบคุณมากเลยต่อไปเฮ้ยอันนี้มันอะไรเนี่ยครับเนี่ยโอ้โหนี่มันสีไม้หรือเปล่าไม่สีไม้เขาเรียกว่าสีน้ำใช่ป่ะโอ้โหนี่มันเหลืองอ่อยทั้งแผ่นเลยนะเนี่ยนี่คือกังฟูฮะสุดยอดไปเลยครับน้องโอ้โหนี่ถ้าเกิดเอารูปจริงๆไหมพี่คงใส่กรอบแล้วก็ติดข้างฝาแน่ๆเลยอะต่อไปโอ้โหดูสิครับอันนี้หวานแหววเลยนะกังฟูเวอร์ชันผู้หญิงผมยาวสีทองโอ้โหนี่มันลูกครึ่งฝรั่งหรือเปล่าครับเนี่ยแถมน้องคนเนี้ยเขาวาดได้สวยมากๆเลยนะ background ก็สวยเนี่ยมีสีชมพูแล้วก็สีฟ้าแถมใส่เสื้ออย่างนี้ด้วยโอ้โหเสื้อมันพี่ปกเป้ยเลยพี่ชอบต่อไปโอ้โหนี่ครับนานๆมาทีครับเส้าจูครับแล้วก็มีข้างล่างก็คือพี่เองแล้วก็คนวาดครบทุกคนเลยนะเอ้ยกังฟูไปไหนไงเขาไม่ว่ากังฟูนี่นะอ้าวพี่ก็นึกว่าครบนะแต่เขาลงสีได้จ้ามากๆเลยนะพี่ชอบต่อไปอ่ะกังฟูพี่ขอนะเงี้ยฟูไม่ให้ฟูไม่ให้เฮ้ยพี่บอกว่าพี่ขอไงเอ้ ฟูบอกว่าฟูไม่ให้ไงโถเอ้ยแค่นี้แบ่งกันไม่ได้เลยไงไอ้น้องขี้งกต่อไปโอ้โหพี่นี่เหมือนหมาพันธุ์อะไรนะเรียกว่าหมาพันธุ์เอ่อพันธุ์ลายจุดอะพันธุ์เดเมเชียนหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะโอ้โหมันลายจุดแบบนี้เลยส่วนกังฟูก็เป็นเหมือนมนุษย์ค้างคาวขายาวแขนยาวด้วยนะโอ้โหแล้วพี่ปอเป้ยแล้วก็พี่ไอด้วยแล้วก็มีสายลุงอยู่บนหัวด้วยแหละต่อไปโอ้โหอันนี้มันเกมที่ทุกคนนิยมทำให้พี่นี่นาเขาเรียกว่าเกมอะไรพี่ขอทีพี่ลืมตลอดเลยนะเนี่ยแล้วก็มีพี่เส้ามีกังฟูด้วยนะโอ้โหน้องนี่ขยันมากๆเลยนะต่อไปไม่ ทุกคนพี่กลายเป็นซูชิแล้วอย่ากินพี่นะพี่ยังไม่อยากตายใครเอามาปั้นให้เป็นซูชิแล้วเนี่ยต่อไปสวัสดีฮะเฮ้ยกังฟูแขนกังฟูหายไปข้างนึงน่ะแถมขาก็หายไปอีกโอ้โหพี่สงสารน้องพี่จังทำไมไม่วาดให้ครบล่ะต่อไปโอ้โหทุกคนครับตอนนี้นะครับผมคณะเส้าจูฟูเชิญยิ้มได้มาแสดงทำการที่กรุงทนทรมานแล้วนะครับผมเฮ้ยเส้าจูไปไหนอะเส้าจูเฮ้ยเส้าจูอย่าอู้งานสิตอนนี้เราสองคนกำลังทำงานอยู่สองคนเองนะต่อไปเฮ้ยเอ้ยอันนี้มันพี่เป่าเป้ยแล้วเนี่ยโอ้โหพี่เป่าเป้ยวาดได้สวยมากๆเลยนะครับผมคล้ายๆตัวจริงเหมือนกันนะเนี่ยเอ้าพี่เป่าเป้ยถือไม้ทำไมล่ะครับอ๋อสงสัยจะร้องเพลงใช่หรือเปล่าต่อไปเฮ้ยอันนี้มันมาจากนางเอกเรื่องแสงกระสือหรือเปล่าครับแสงกระสือใช่หรือเปล่าใครเป็นคนวาดบอกพี่หน่อยสิมันมันมาแค่หัวล่ะต่อไปโอ้โห อันนี้ต้องขอตบมือนะครับผมนานๆทีจะมีเกมนี้ที่เป็นแบบปั้นเป็นตากล้องให้ <laughs> ตากล้องมาเห็นตากล้องคงจะดีใจมากๆแน่ๆเลยนะโอ้โหขอบคุณน้องมากเลยครับตากล้องมีบทบาทกับเกมนี้แล้วนะสุดยอดครับสุดยอดต่อไปเอ้ยเราสองคนนะมากระซิบแล้วก็วางแผนกันดีกว่าว่าคืนนี้จะฆ่าตากล้องยังไงดีเพื่อชิงขนมที่เขาซ่อนพวกเราเนะ่ะต่อไปโอ้โหอันนี้มันคือโลโก้รายการของเรานี่นะแต่ว่าเขาวาดมาอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือเป็นเวอร์ชันคนโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะพี่ขอยืมได้ป่ะฮะอันนี้สุดยอดไปเลยขอบคุณมากเลยครับต่อไปเฮ้ยกังฟูมาเกาะหลังพี่ทำไมอ่ะพี่เป็นคนที่รำคาญอยู่แล้วนะกังฟูออกไปสิโอ้ยพี่ขอร้องล่ะต่อไปโอ้โหนี่พี่เป๋าเป้ยนี่นาโอ้โหผมนี่สวยมากๆเลยครับผมมีสีฟ้าสีม่วงแถมชุดยังสีชมพูตาก็สีชมพูต่างหากส่วนผ้าปิดปากสีดำแล้วก็มีลายหัวใจสุดยอดเลยครับผมเขาเรียกว่าสีพาสเทลใช่เปล่าต่อไปโอ้โหอันนี้เหลืองอ่อยเลยนะครับผมครบแก๊งทุกคนเลยนะมีพี่มีกังฟูมแล้วก็มีคนวาดด้วยครับเขาบอกว่าเกาหลีมาสี่คนวาดแล้วก็พี่พี่เป๋าเป้ยแล้วก็ตากล้องเอ๊ะแต่พี่งงคำว่าเกาหลีมาสี่คนวาดอืมพี่อ่านถูกหรือเปล่านะอ่ะเอาเป็นว่าน้องวาดได้สวยมากๆเลยนะพี่ชอบต่อไปโอ้โห อันนี้นี่มันการ์ตูนชัดๆเลยนะครับผมสุดยอดไปเลยอันนี้น้องเขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพมากๆเลยนะเนี่ยแถมการลงสีได้จ้าบสุดๆไปเลยมีใครบ้างเนี่ยมีพี่มีคนวาดแล้วก็มีกังฟูโอ้โหสามหนุ่มหล่อสุดยอดพี่ยกนิ้วให้เลยครับต่อไปโอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าเทคนิคสีน้ำใช่ไหมครับค่อยๆวาดค่อยๆจุ่มเอาพู่กันจุ่มแล้วก็ค่อยๆวาดโหนี่ถือว่ายากแล้วนะสีน้ำเนี่ยใครเคยวาดนะน่าจะรู้นะว่าสีน้ำเนี่ยมันระบายยากมากๆเลยนะเดี๋ยวดูเลยมีใครบ้างมีคนวาดเอ๊ะไอตัวเล็กๆนั่นคือใครอ่ะพี่เดาว่าเส้าจูหรือเปล่าแล้วก็มีกังฟูแล้วก็มีพี่ทุกคนเป็นผู้หญิงหมดเลยอ่ะต่อไปเฮ้ยพี่เปาเป้ยมาขี่พี่ทำไมเนี่ยพี่ไม่ใช่หมานะส่วนกังฟูก็เป็นหมีหรือเปล่ามีหัวเป็นตากล้องด้วยเหรอ ต่อไปโอ้โหพี่เปาเป้ยตาเป็นประกายวิ่ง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 เลยนะเนี่ยโอ้โหพี่นึกว่ากระดุมนะที่ตาพี่เปาเป้ยแต่ว่าผมเนี่ยสุดยอดเลยนะผมทุกคนวาดผมพี่เปาเป้ยได้สวยมากๆเลยนะมันมีสารพัดสีแบบสีพาสเทลใช่ปะล่ะก็มีสีม่วงสีฟ้าโอ้โหพี่ดูแล้วมันชวนฝันจริงๆเลยนะเนี่ยสวยงามจังเลยอ่ะต่อไปโอ้โหอันนี้เป็นการ์ตูนหรือเปล่าครับผม Theycallmemeaow เอ๊ะเขาเขียนว่าอะไรบ้างนะอยากให้ทุกคนกินยาแล้วนอนค่ะอ๋อ อันนี้มันสโลแกนของพี่เปาเป้ยที่ช่องพี่เปาเป้ยใช่เปล่าแล้วก็กังฟูก็บอกว่าปลาทูดิบน้องฟูเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือความหล่อโอ้โหส่วนอันอื่นเอิมพี่ว่ามันตัวเล็กเกินไปนะเอาไว้พี่ค่อยๆอ่านแล้วกันนะต่อไปโอ้ยอันนี้เจ้าเดิมเนี่ยพี่จำได้เนี่ยมีหลายรูปเลยนะที่น้องคนนี้เขาวาดแล้วก็ส่งมาเนี่ยเขาเรียกว่าเส้าหลินจูเนียร์ใช่เส้าจูหรือเปล่าอ๋อเขาบอกว่าเราเคยส่งไปแล้วฟูกับพี่เส้าบอกว่าลืมวาดเส้าจูเลยวาดเส้าจูเดี่ยวๆมาให้ค่ะเดี๋ยวเส้าจูงอนโอ้โหผมขอขอบคุณแทนเส้าจูด้วยนะครับว่าได้หล่อมากๆสุดยอดสุดยอดต่อไปโอ้โหกังฟูมายืนทำสวยอะไรใต้ต้นซากุระยันหล่อนโอ้โหกังฟูไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะส่วนข้างล่างก็มีคนวาดด้วยนะสวยจังเลยนะกังฟูช่วงเนี้ยต่อไปเฮ้ยอันนี้มันสิ่งประดิษฐ์นี่นาเขาเรียกว่าอะไรนะสมุด pop-up หรือเปล่าครับที่แบบว่าเวลาพับแล้วเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเด้งดึงขึ้นมาพี่แนะนำนะครับผมให้น้องเนี่ยระบายสีด้วยนะมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะขอบคุณมากเลยครับต่อไปโอ้โหครอบครัว Theycallmemeaow มีพี่เส้าหลินพี่ <laughs> พี่กำลังอุ้มพี่เป่าเป้ยแล้วก็มีกังฟูกำลังแหกขาอยู่เหรอแล้วก็มีพี่กำลังเอ่อกันทุกคนล่วงหรือเปล่าตากล้องพี่ไอก็บอกว่าทำท่าดีๆหน่อยเซ่โอ้โหจะถ่ายรูปต้นทีทำท่าดีๆหน่อยนะครับพี่ขอร้องต่อไปโอ้โหพี่เป่าเป้ยกำลังตามหาเห็บหรือเปล่าเฮ้ยมันไม่ใช่เห็บนี่นะมันคือพวกเรามีคนวาดมีตากล้องมีเส้าหลินมีกังฟูเวอร์ชั่นตัวกระจิ๋วดิ๋วส่วนข้างหลังก็เป็นคนเออใครน่ะเหนื่อยเออใครอ่ะทำไมพี่อ่านไม่ออกอ่ะตัวมันเบลอๆน่ะต่อไปกังฟูพี่ขอกินด้วยดิไม่อ่ะโอ้โหกังฟูขี้งกตลอดเลยนะพี่ขอแค่นี้ก็ไม่ได้โอ้โหขนมน่ากินจะตายนะพี่ขอแบ่งนิดหนึ่งได้เปล่าแต่ก็ไม่ยอมให้พี่กินเลยอ่ะไม่อ่ะต่อไปโอ้โห เขาบอกว่าดราฟมาจากการ์ตูนเรื่องรีบอนค่ะอ๋อโหสุดยอดเลยครับเป๊ะเลยนะเนี่ยต่อไปอ่าหมดแล้วนะครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้พี่พูดคนเดียวนี่เหนื่อยจริงๆเลยเนี่ยกังฟูกังฟูอยู่ไหนคราวหน้าต้องมาช่วยพี่พูดด้วยนะโอ้โหพี่พูดคนเดียวหายใจไม่ทันเลยนะเนี่ยโอ้โหแต่ว่าวันนี้มีรูปวาดของน้องๆเนี่ยสวยมากๆทุกๆรูปเลยนะโอ้โหพี่ละคิดถึงคิดถึงเนี่ยแล้วส่วนน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะวาดรูปนะก็ส่งให้พี่ได้ที่แฟนเพจเค้าเรียกผมว่าแมวนะแต่ย้ำเลยนะห้ามส่งมาที่ข้อความนะให้โพสต์ไว้ที่หน้าเพจเท่านั้นนะจะบอกให้เลยอ่าแล้วก็เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับแฟนอาร์ตเดือนหน้าก็คือสิ้นเดือนมีแค่เดือนละครั้งเท่านั้นนะครับผมขอย้ำนะมีแค่เดือนละครั้งก็คือทุกวันพฤหัสของสิ้นเดือนนั้นๆแล้วเจอกันใหม่เดือนหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ